ชาวนาอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีครับนำข้าวเปลือกไปขายให้กับสหกรณ์การเกษตรตระการพืชผลจำกัดเพราะว่าให้ราคาสูงกว่าท้องตลาดครับเพื่อช่วยเหลือชาวนาและก็ยังได้เทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ห้าติดตามชมจากรายงานนี้ครับ
ทางสมาชิกเพิ่นก็ภูมิใจในการรอคอยวันที่ห้าเพราะว่ามันจะได้ เพิ่มรายได้ต่อ ครอบครัวเนาะค่ะเนาะต่อครอบครัวสมาชิกที่รอคอยมาเนาะค่ะ
นี่เป็นคำยืนยันของนางบรรลองทวีสุข เกษตรกรอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีและสมาชิกสหกรณ์เป็นจำนวนมากแห่กันนำข้าวเปลือกมาขายให้กับสหกรณ์การเกษตรตระการพืชผลจำกัดที่โรงสีข้าวสหกรณ์การเกษตรตระการพืชผลจำกัดตามโครงการ ห้า ธันวาเทิดพระเกียรติวันพ่อแห่งชาติขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากสู่ความพอเพียงมั่งคั่งยั่งยืนเพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายข้าวหอมมะลิตระการพืชผลให้มากขึ้นและเป็นการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรให้สามารถขายผลผลิตได้ในราคาสูงกว่าท้องตลาด ทั้งนี้เพื่อน้อมรำลึกถึงและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรอีกทั้งเป็นการดูแลรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกและช่วยให้สมาชิกสหกรณ์สามารถขายได้ในราคาที่สูงกว่าปกติโดยสหกรณ์จะรับซื้อข้าวเปลือกจากเกษตรกรเป็นประจำทุกปีปีนี้จะรับซื้อเป็นเวลาสองวันคือวันที่ หกถึงเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่านั้น
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรที่ให้งบประมาณมาจัดทำโครงการในครั้งนี้ในวงเงิน เจ็ดสิบ ล้านบาทถือว่าเป็นประโยชน์สำหรับสมาชิกสหกรณ์และเกษตรกรทั่วไปในเขตอำเภอตะการเพราะราคาข้าวตกต่ำมาก เราก็เลยรวบรวมข้าวเปลือกไว้เป็นจำนวนมากเพื่อจะ แปรรูปจำหน่ายให้กับบริษัทโลตัสและก็บิ๊กซีนะครับซึ่งเป็นผลดีที่จะให้ทำให้เกษตรกรในเขตอำเภอตะการพืชผลและใกล้เคียงนำข้าวมาขายให้กับสหกรณ์การเกษตรตะการพืชผลจำกัดเพื่อจะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นมีความอยู่ดีกินดีนะครับ
จากนั้นนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการร่วมกันตัดริบบิ้นปล่อยขบวนคาราวานรถข้าวสารเพื่อส่งให้กับภาคเอกชนโดยในรอบแรกบริษัทบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์จำกัดรับซื้อจำนวน ห้าสิบห้า ตันข้าวสารและจะซื้อเพิ่มจำนวน หนึ่งร้อย ตันต่อเดือน ส่วนบริษัทเอกชัยดิสทริบิวชั่นซิสเต็มจำกัดหรือห้างโลตัสจะรับซื้อเดือนละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ตันต่อเดือน ซึ่งทำให้เกษตรกรมีโอกาสในการจำหน่ายข้าวเปลือกได้เพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าในช่วงนี้ราคาข้าวตกต่ำแต่รัฐบาลยังมีราคาประกันให้เกษตรกรอยู่แล้วแต่เกษตรกรจะต้องดูแลในเรื่องของความชื้นถ้ามีลานตากข้าวทำให้ข้าวแห้งได้ก็จะได้ราคาตามที่รัฐบาลประกันและอีกกลไกหนึ่งที่จะทำให้ขายข้าวได้ในราคาสูงได้โดยการรวมตัวกันในรูปแบบสหกรณ์ก็จะทำให้เกษตรกรสามารถขายข้าวได้ตามราคาที่ต้องการส่งผลให้มีรายได้ที่สูงขึ้นมีคุณภาพชีวิตที่มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนต่อไป วิเชษฐ์ ปณตังถ่ายภาพอรุณเชิญทองทีมข่าว NBT ทีวีอีสานรายงาน